ขั้นตอนการปรับ Flow RO Product และ Flow RO Reject ของระบบรีเคลม พนักงานปฏิบัติการจะทำการตรวจสอบ Flow RO Product และ Flow RO Reject ทุกๆ 2 ชั่วโมง โดยให้อยู่ในค่าควบคุม ดังนี้ คุม Flow RO Product อยู่ที่ 25 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง คุม Flow RO Reject อยู่ที่ 9 ลูกบาศก์เมตร บวกลบได้ 2 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง โดยมีขั้นตอนดังนี้ พนักงานปฏิบัติการทำการตรวจสอบ Flow RO Product และ Flow RO Reject RO ทั้งสองชุด ว่าอยู่ในค่าควบคุมหรือไม่ ตรวจสอบ Flow RO Product 2 ไม่อยู่ในค่าควบคุม ให้พนักงานปฏิบัติการเดินไปเปิดวาล์ว เปิดวาล์ว RO feed น้ำเข้าของ RO ชุดที่ 2ทำการหมุนวาล์วเปิดให้ได้ประมาณ 1 ขีด แล้วเดินไปตรวจสอบที่ตู้ control Flow RO Product ชุดที่ 2 โอเค ปรับแล้วได้อยู่ในค่าควบคุม ต่อไปตรวจสอบ Flow RO Reject ชุดที่ 2 ไม่อยู่ในค่าควบคุม ให้ทำการไปปรับวาล์ว RO Reject ถ้าต่ำให้เปิดวาล์วไปทางซ้าย ให้เปิดวาล์วไปทางซ้ายนิดนึง แล้วเดินไปดู flow ที่ตู้ควบคุม ต้องอยู่ในระหว่าง 9 ยังน้อยไป ให้ทำการเดินไปปรับเพิ่มทีละนิด เปิดวาล์วเพิ่มขึ้นนิดนึง แล้วเดินไปดูที่ตู้ control Flow RO Reject โอเค ค่าควบคุม 9 บวกลบ 2 อยู่ในค่าควบคุม จบขั้นตอนการตรวจสอบ Flow RO Product และ Flow RO Reject ครับ ขอบคุณครับ